เหรียญสมเด็จโตปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วัดบางขุนพรหม หรือว่าวัดใหม่อมตรสนะครับ บล็อกหูขีดหลังสี่จุด บล็อกนี้นิยมนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม สุดยอดพระเกจิแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ผู้สร้างพระสมเด็จที่มีราคาแพงที่สุดในโลกนะครับ ยังไม่มีพระเครื่องชนิดใดที่สามารถลบสถิติได้ เป็นหนึ่งในพระเกจิที่มีผู้ศรัทธา และผู้ที่รู้จักมากที่สุดระดับประเทศมาอย่างยาวนาน นับเป็นร้อยปีนะครับ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตเป็นผู้รจนาเรียบเรียง พระคาถาชินบัญชรที่คนไทยใช้สวดกันอย่างแพร่หลายนะครับ เชื่อว่าคาถาชินบัญชรมีต้นกำเนิดมาจากลังกา เพราะปัจจุบันพระศรีลังกาก็ยังสวดคาถานี้กันอย่างแพร่หลายเลย ไม่ว่าเนื้อหาจะต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ปัจจุบันพระสมเด็จวัดระฆังและบางขุนพรหมที่เจ้าประคุณสมเด็จโตได้ปลุกเสกมีมูลค่าสูงมากๆเลย ยากเกินที่คนทั่วไปจะหามาไว้บูชานะครับ ผู้ศรัทธาจึงได้หาวัตถุมงคลรุ่นต่างๆที่มีพิธีดีๆแทนนะครับ สำหรับเหรียญรูปเหมือน สมเด็จพระพุทธจารย์โตรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือรุ่นอนุสรณ์ครบรอบการมรณภาพครบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี ที่ทางวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมจัดสร้างขึ้น เป็นเหรียญรูปไข่หูในตัวนะครับ ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปสมเด็จพระพุทธจารย์โตครึ่งองค์ ด้านบนมีตัวหนังสือว่าสมเด็จพระพุทธจารย์ ด้านล่างระบุว่าโตพรหมรังสี ด้านหลังตรงกลางมียันรูปวงกลมเป็นอักขระ และล้อมรอบด้วยอักขระอีกชั้นหนึ่ง ด้านบนโค้งตามขอบเหรียญเขียนว่าอิติสุขโต นะโมพุทธายะ ด้านล่างระบุชื่อวัดใหม่บางขุนพรหม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ขนาดของเหรียญกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร และสูงประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร มีด้วยกันสี่เนื้อนะครับ ก็คือเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้อทองแดงรมดำ สำหรับเหรียญเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อนวโลหะ มีการต่อโค้ดรูปเจดีย์ตอกไว้ที่ด้านหลังนะครับ ป้องกันการปลอมแปลง และเป็นสัญลักษณ์ไว้ด้วย พระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสก อาทิเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี พ่อท่านนองวัดทรายขาว หลวงพ่อกี่วัดหูช้าง หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราช หลวงปู่หินวัดระฆัง หลวงพ่อถิตวัดป่าเรไร หลวงพ่ออบวัดถ้ำแก้วเป็นต้นนะครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด รุ่นนี้จัดว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่จัดทำบล็อกแม่พิมพ์ได้ใบหน้าเหมือนสมเด็จท่านมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่มีการทำปลอมออกมานานมากแล้วนะครับ โดยในเฉพาะปัจจุบันนะครับก็ยิ่งมีปลอมมากยิ่งขึ้น เพราะว่าราคาสูงขึ้นนะครับ วิธีการดูเหรียญแท้นะครับ ขั้นแรกก็ให้จดจำใบหน้าของหลวงพ่อโตให้แม่นๆก่อนนะครับ ที่มาด้านหลังเหรียญนะครับ จุดที่ผมใช้ดูเป็นประจำเลยก็คือตรงบ่าเหรียญนะฮะ จะต้องมีร่องน้ำแบบนี้นะครับ ขอบข้างเหรียญจะต้องมีรอยตะไบนะครับ เพราะว่าในสมัยนั้นปั๊มออกมาแล้วจะมีคลิปปิ้นที่แหลมคมมากๆ ช่างจึงต้องทำการตะไบออกเก็บงานเพื่อความเรียบร้อยด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าเหรียญนั้นตัวอักขระอิติสุกโตนะโมพุทธายะจะมีเส้นรางรถไฟ วิ่งให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ส่วนเส้นตรงข้างหูของหลวงพ่อนะครับ วิ่งไปจนชนลายกนก ตรงนี้เป็นที่มาของบล็อกหูขีดนะครับ ทีนี้ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครมีแบบที่ผมได้อธิบายไป อยากจะแบ่งปัน ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ